สวัสดีครับ ปั้นขอบเลนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการขัดรถให้ดำเงานะครับ ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนและเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเทน้ำยาหรือพ่นน้ำยานะครับ ลงที่ภาชนะที่เราต้องการจะเช็ดนะครับ แต่ผมเนี่ย ใช้วิธีการพ่นนะครับ พ่นน้ำยาลงที่ตัวรถตัวถังรถนะครับ แล้วก็ขัด เคลือบ ให้ทั่วรถนะครับ นะครับ เริ่มเงาแล้วนะครับ มันจะเงาในอีกระดับหนึ่งนะครับ เราต้องเช็ดให้ทั่วรถก่อนนะครับ ถึงจะมาดูขั้นตอนต่อไปในการทำให้รถเงานะครับผม ครับพอขัดหรือเคลือบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ผ้าแห้งนะครับ มาขัดซ้ำอีกรอบนะครับ ขณะที่น้ำยาแห้งได้ที่แล้วนะครับ ดูนะครับมันจะเริ่มเงาครับ เริ่มเงาแล้ว ผ้าแห้งนะครับขัด เงาขึ้นมาทันทีนะครับ เหมือน SuperBlack เลยนะครับ นี่ครับนี้แค่ SuperBlack อย่างเดียวนะครับ เอามาใช้ขัดตัวรถนะครับ สรุปเลยนะครับว่า SuperBlack เนี่ย ใช้ได้ทั้งขัดยางและขัดตัวถังรถนะครับ มันจะมีความดำและความเงานะครับสำหรับรถสีดำนะครับ ขัดรถสีอื่นเนี่ยผมยังไม่แน่ใจครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่สำหรับรถสีดำของผมแล้วนะครับ มันจะดำเงานะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ใช้แต่รถคันสีดำนะครับ สองคันเลยนะครับ ทั้ง Ford Ranger แล้วก็ คันนี้ครับผม เป็นไงครับวิธีการขัดนะครับง่ายๆนะครับแค่2วิธีเองนะครับ SuperBlack เนี่ยเป็นน้ำยาเคลือบยาง SuperBlack นะครับคือเคลือบยางดำนะครับแต่เราสามารถนำมาเคลือบตัวรถได้นะครับโดยวิธีการขัดดังที่ผมแนะนำไปขั้นต้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อการแจ้งเตือนนะครับ ครับดำเงาสมชื่อนะครับ SuperBlack โคตรยางดำนะครับไม่ใช่แค่ขัดยางอย่างเดียวยังขัดตัวรถได้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับผู้ที่ชมครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ